คือหลังจากที่ได้เลิกเล่นทีมชาติไปก็คือเป้าหมายผมแน่นอนอยู่แล้วครับผมจะกลับมาช่วยสมาคมโดยการเป็นโค้ชปั้นนักกีฬาใหม่ๆใช้ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเนี่ยผลิตรุ่นน้องดีๆออกมาเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับสมาคมแล้วก็ประเทศไทยต่อไปอยู่แล้วครับ
ค่ะในเรื่องของโค้ชตอนนี้ได้ทำหน้าที่โค้ชให้กับนักกีฬาอะไรบ้างไหมฮะหมายถึงว่าของคนพิการหรือคนปกติได้เข้ามาช่วยเหลืออะไรบ้างไหม
อ๋อในปัจจุบันผมทำหน้าที่เป็น โค้ชระดับนักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นโค้ชของ นักกีฬาพาราลิมปิกเกมครับที่เดินทางมาแข่งขันพาราลิมปิกที่เกาหลีเนี่ยครับผม
ดูสภาพสนามแล้วเป็นยังไงฮะ ที่เราจะต้องเตรียมลงในที่อื่นๆอีกมองว่าจะต้องปรับอะไรยังไงไหมถึงจะประสบความสำเร็จกับเหรียญทองนะ
ครับสภาพสนามก็คือค่อนข้างโชคดีที่เราเตรียมความพร้อมที่เมืองไทยมาดีครับเรา เราคุมปัจจัยต่างๆคือในเรื่องสภาพสนามในเรื่อง บรรยากาศสนามเราใช้สถานที่ที่ใกล้เคียงที่สุด กับที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาแข่งที่นี่แล้วเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำได้เหมือนซ้อมนะครับเราก็จะได้เหรียญแน่นอนครับผมคิดว่าแบบนี้
สำหรับเหรียญทองเหรียญแรกของเรานี่ได้เป็นรางวัลพิเศษอะไรให้กับตัวเองบ้าง
เหรียญทองเหรียญแรกนี่ก็คือ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีใจอยู่แล้วครับแล้วก็ขอมอบให้เป็นของขวัญ ของตัวเองนะครับสำหรับวันเกิดของตัวเองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับแล้วก็เป็นของขวัญวันแต่งงานครับเพราะว่าผมจะแต่งงานในวันที่ สอง พฤศจิกายน
อ่าพกรูปเจ้าสาวมาด้วยเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีครับมีแต่ในโทรศัพท์
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวขอหากัน
อ่า